แบบนี้ ยังอยู่ครับยังอยู่ครับยังอยู่ ยังอยู่ครับ ยังอยู่หู
คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้จักรยาน เอ้ย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับน้องโยโย่นะครับเหมือนเดิมครับ โยโย่กลับมาค่ายน้องใหม่ครับ RG Slot นะครับ ติดใจครับต้องกลับมาซ้ำครับวันนี้จะมาเล่นเกมบันทึกการเดินทางสู่ตำนานนะครับ จะไปชมพูทวีปครับ <laughs> ไปเลยครับ ชมพูทวีป เป็ด20 บาทนะครับ โหย เช้าครับต้องจ่ายหน่อยครับ โอเคครับ ไหวไม่ลงผมซื้อเลยครับ 3,000 บาทซื้อโชว์ไปเลยครับเช้าๆแบบนี้ scatter ครับ scatter ขออีกตัว โอ้โห เกมใหม่นะครับเกมนี้ของค่าย RG ครับ12 เกมฟรีนะครับ ไปครับลุยครับ รอครับ รออะไรครับ โอเคโอ้โห กรอบทองจะเปลี่ยนเป็น Y นะครับ กรอบทองจะเปลี่ยนเป็น Y แห้งครับแบบนี้แห้งแล้วครับ อุ้ยแห้งจริง โอ้ย ต้องซ้ำครับ มันทำครับพระธรรมซ้ำจังนะครับสวยเจ๋งตือป่วยก่ายซุนหงอคงนะฮะ โห แห้งเลยครับแห้งสนิทเลยครับ โอเคครับเหมือนจะลงนะ ให้แก้ตัวหรือเปล่า เอาโอเคให้แก้ตัวนะครับเมื่อกี้นี้ไม่แจกเลยครับ โอ้โหไหลนอกอยู่ครับไหลนอกอยู่ โอเค ซื้อไม่ให้นะครับแต่ให้เองครับ เราใจร้อนไปหน่อยฮะ ลุยครับ ลงหน่อยจ้า โอ้โหสวยครับแบบนี้เปลี่ยนเป็น Y นะครับ2ตัว เปลี่ยนเป็น Y ครับ เปลี่ยนเป็น Y ครับ
Wow.
โอ้โห สีแดงไม่อยู่ตรงกลางนะครับเมื่อกี้นี้ บิ๊กวินครับ622 บาทครับไปเบาๆก่อนครับ เหลือ8หมุนครับ โอ้โห โอ้สวยงามครับ โอเคแบบนี้ ยังอยู่ครับยังอยู่ครับยังอยู่ ยังอยู่ครับ ยังอยู่หูย เน้นๆครับ เน้นๆครับ ยังอยู่ ไปแล้วไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆโอ้โหถ้าได้ไหลสนุกครับแบบนี้ โอเค ต้องรอให้เขาเข้าเองนะครับถึงจะแจกครับ ใจร้อนไปหน่อยครับเราไปรีบซื้อครับ
Wow.
มาแก้ตัวนะครับพระสังจัง 5,680 บาทนะครับ อีก4หมุนครับ
Wow.
โอ้ โห แต่ถ้าได้เข้าได้ไหลเรื่อยๆเลยครับแบบนี้ สวยครับ โอ้โหสีเขียวยังอยู่ครับยังอยู่ ยังอยู่นะครับ หมูอยู่ครับโอ้ย ตือป่วยไก่มาช่วยไปครับ โอ้โห จะไปชมพูทวีปแล้วนะครับ พูดกระตุกกระตักนะครับ 4,332 บาทนะครับ โอ้ยหมายสุดท้าย เกือบนะครับ หวานเจี๊ยบเลยครับแบบนี้
Wow.
10,730 บาทนะครับโอเค ไม่น่าเกลียดครับค่ายน้องใหม่นะครับ บันทึกการเดินทางสู่ตำนานนะครับ สายปั่นต้องลองนะครับค่ายน้องใหม่แตกง่ายครับเข้าปั่นไม่กี่ครั้ง free spin เข้าเลยครับ โอเคครับ หากใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ โยโย่จะขอลาไปก่อนนะครับฝากค่ายน้องใหม่ไว้ด้วยนะครับ RG Slot นะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ